แสดงว่าเราต้องไปเข้า
ครับผมตอนนี้เราถึงม่อนแจ่มแล้วครับนี่ แต่ละหม่องนี้ก็จะเป็นสถานที่แบบ สถานที่จุดชมวิวต่างๆครับผม บรรยากาศครับผมถ่ายบรรยากาศรอบๆวันนี้เขาจะอาจจะเป็น พื้นที่เติมเต็มมาเป็นรีสอร์ทหรือว่ากางเต็นท์ครับผมนี่เป็นล็อกเป็นล็อก ตรงนี้ก็อาจจะกางเต็นท์ได้ครับนี่ บรรยากาศสุดยอดครับผมนี่เป็นครั้งแรกของอาร์มที่มาแอ่วเหนือครับผม นี่ครับผม ชมบรรยากาศไปครับผม เมืองทางสิไป คือไกลแท้นอ นี่ ผมได้เสาขั้วครับผมเดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อหาหม่องกางเต็นท์ครับผม เดี๋ยวนี้เรามาถึงม่อนแจ่มเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยครับผมแล้วก็เมืองชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผม ติดตามอาร์ม สเลอปี้ไปครับเดี๋ยวผมจะพาไป เฮฮาหรือสนุกหรือว่า มีแนวแปลกใหม่ครับผมเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศหลายๆครับผมตรงนี้จะการเป็นปลูกสตรอเบอรี่นะจะเป็นสตรอเบอรี่ครับผมผักกาดผักกะหล่ำเพราะว่า ปลูกอยู่ดอยแล้วก็แบบ หน้าหนาวแล้วก็เป็นจั่งซี้เขาก็ พันธุ์พืชต่างๆครับผม พืชแต่ละพืชนี่เกิดในดินที่ต่างกันครับผมถึงจะงามถึงจะเกิดออกมาใหญ่เต็มที่ครับผมโอเคครับผมเดินทางต่อครับ ม่อนสายลมครับผมเขามาฮอดม่อนสายลมครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเบิ่งบรรยากาศบางกลางเต็นท์ครับผมมันน่าจะบ่มี เดี๋ยวจะไปถามสอบถามมันครับว่ามันมีแต่รีสอร์ทหรือว่าเป็นโฮมสเตย์จังซี่ครับ ที่นี่อาจจะให้เช่าครับผม หม้องกางเต็นท์น่าจะบ่มี
สำรวจนะครับสำรวจกันว่าบรรยากาศ ก็จะหาหมองที่
อ๋อนี่ห้องน้ำใช่ไหม
เอาหมองที่ พรีเมียมที่สุด วิวสวยๆ
นี่ขึ้นไปนี่ได้บ่แฮมนี่ มันน่าสิเครื่องๆอ่ะแบบว่าสิกางเต็นท์ได้นี่ไอ้ว่ายอดนี่สีสูงก็ ทุกยอดนี่ไปเส้นนี่
ไปเลย
แม่นคือจะไปเลี่ยงกับไปเป็นจั่งซั้น โอเคครับผมนี่ จุดสูงสุดเลยไอ้เมืองนี่เนาะ ตรงนี้สูงสุด
นี่เขาแสนนี่ แสงจันทร์บ่
เออแสงจันทร์นี่หยังนี่แหละ ถ้าจะไปทางไหน เป็นย่างขึ้นไปบ่ โอเคครับผมเป้าหมายคืออยู่พุ่น
โห
ครับผมตอนนี้มาอยู่ ประมาณจุด กึ่งกลางครับผมแล้วก็เลือกบ่ถูกครับว่าสิ พักอยู่ไสดีแต่ว่าแต่ละ โฮมสเตย์เขาเรียกว่าโฮมสเตย์ครับผมแต่ละหม่องเนี่ยบ่คือกันครับผม บรรยากาศรอบๆครับผม ถ้าอีเวนต์เนี่ยจะตกลงทางนี้ครับตะวัน ตกลงทางนี้ นะครับ น่าจะเป็นมุงนี่ครับผมจุด ตรงกลาง ถ้าวัยรุ่นบ่มีแบบว่ามันต้องเฮฮาปาร์ตี้จังหน่อยครับแต่ว่าผมมานี่มันต้องคึกคึกคึกคักจังหน่อยครับ
มองไหนวะคนหลายวะ
เนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวหาหม้องพักกัน มาถึงแล้วครับ มอนมอน
ม่อน
ม่อน
สถานที่ม่อน
โอเคครับผม ร่มเย็นสวยๆ
เป็นมากลางกันไปเลยล่ะ
ครับผมตอนนี้หาที่พักแล้วได้ครับผม จำเลย โอ้มีหม้องนั่งย้อนขาแล้วกินเบียร์ครับเนี่ย นั่งย้อนขาลงไปแล้วก็มีหอเอเวอเรสต์ครับผม เขามาจากตรงนั้นครับเมื่อกี้ เหมือนว่าช่วงนี้ก็ท่านละมีคน บ่ค่อยมีคนมาเที่ยวครับช่วงนี้ สิมีตรงนั้นครับตรงนี้ครับ สวย ครับผมนี่เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งครับผมหม้องนี้ก็จำกันครับผมเพราะว่าหม้องนี้ที่ดีที่สุดครับผมว่ามีหม้องกางเต็นท์ครับเป็นโดมเป็นโดมแล้วก็ให้เฮากางเต็นท์ครับผมแล้วก็มีชิงช้าแล้วก็ บรรยากาศก็มีเสน่ห์ครับผมไว้ ตัวนี้ก็ชมดาวครับผม กิ่งกระลุม หม้องนี้ก็จำนะครับนั่นขอโยกก่อไฟหม้องนี้ โอเคครับผมน่าจะเป็นหม้องนี้แล้วครับ เมื่อหม้องกางเต็นท์เนาะครับ โอ้ กลิ่งไม้สวย นี่ ม่อนดูดาวครับผมโทรศัพท์โทร นี่มันมองกลางเต้น เป็นโดมเป็นโดมเป็นมองกลางเต้นนี่ครับโอเค
เดอะวิว ม่อนชาม่อนยูฟา ม่อน
ขึ้นอีก
โอ้ยามนี้มันร้อน เมื่อเปิดแอร์
ครับครับตัดสินใจแล้วครับ หลังจากอ้อมเขาไม่ อ้อมไปอ้อมมาอยู่ครับ เขาต้องไปชมทุกสถานที่แต่ช่วงนี้ไม่ใช่ หน้าท่องเที่ยวครับผมไม่ใช่ ยาม ฤดูท่องเที่ยวคนบ่ได้บ่ค่อยมาเที่ยวครับผมก็สิมีหม้องนี้ครับผมที่คนเขามาเช่าหลายแล้วก็ครับ
มึงอีกแล้วเนี่ย
ที่เป็นตรงนี้ครับผมโอเคครับผม ครับผมสุดท้ายก็มาถึงครับผมได้ที่พักเรียบร้อยครับผม นี่ครับเมืองที่พักกันเลยครับผม เข้ามาครับต้องมีทางดับเพลิงครับผมนี่ มาตรฐานครับผม ช่วงนาเทศกาลท่องเที่ยวก่อนปีใหม่ ตุลาพฤศจิกาธันวานี่ ราคาสิอยู่ประมาณ 2,000 3,000 ครับผม ขึ้นอยู่กับ คนหลายบ่หลายครับผมนี่เมืองอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์ของเราในคืนนี้ครับผม จัดเต็มครับผม เบิ่งกันเต็มๆจ้าๆไปเลยอันนี้ผ้าห่มครับผม ผ้าห่มแล้วก็ยุทโธปกรณ์เสื้อผงเสื้อผ้าแล้วก็ ของกินครับผมเครื่องปรุงเป๊ปซี่มาม่านี่ขาดบ่ได้แล้วครับ
ขาดไม่ได้
ก็ต้องถอดเกือบข้างนอกก่อน
ครับผมนี่ ขากล้องครับผม ที่ขาดบ่ได้ครับก็ต้องมีเล็กๆน้อยๆบ้างครับ ที่นี่เจ้าก็มี ขายอยู่ครับแต่ว่าเราซื้อตุนมาครับผมทางน้ำแข็งครับผมนี่ก็ซื้อมาซื้อใหม่แล้วครับนี่
ผู้หนึ่งเปลี่ยนผู้หนึ่งบ่เปลี่ยน
โอเคครับผมนี่ที่นอน
เออก็เอามาสิครับ
ที่นอนดีกันเนาะเดี๋ยวอันผมจะไปกางเต็นท์นอนข้างล่างครับผมนี่ กางเต็นท์นอนผู้เดียวข้างล่างครับผม คนสวยก็ต้องอยู่แบบนี้ครับผมอยู่แบบโดดๆเดียวๆครับ บรรยากาศครับผม นี่สุดยอดครับผม ได้ที่พักแล้วเดี๋ยว ไปถามเมืองเมนูครับผมตอนแรกๆจะเป็นเมนูอย่างเขาอาจจะเป็นอีกคลิปนึงครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมติดตาม Subscribe ครับผมทุกๆคนที่มา ทำกันครับผม เอาเดี๋ยวล็อกมาได้
ผู้ชายกับเอาพาสตัวนี้ว่าเราพอพาสตัวมาอยู่
อ๋อโอเคครับผม
นี่พอดี
มีที่ตากผ้าครับผม
แม่
อารมณ์ทีวี
เอา ขอเอาก่อนเด้อหามทะลุไปเลยเด้อ
ห้องน้ำล็อกบ่ได้ครับผมอาจจะ
เขามาเบิ่งดอก หามมา
ไปมันกันนะ ไปมันกันนะ
จ้าเอพี่น้อง
<laughs> หันหน้าเลย
มีโทรศัพท์ขี่บ่
แม่น้องยันเขาถ่ายคลิปอยู่ของใหม่กับบ้านเนี่ยเหี้ยขอโทษ ใช่อะไรวะ
โอเคครับผมนี่ครับบรรยากาศก็ได้การครับผม พื้นที่ก็กว้างขวางดีอยู่เดี๋ยวการก็ชาร์จแบตแล้วก็เรียบเรียงคลิปแล้วก็จะลงคลิปครับผม
อันนี้มีไฟฟ้าอยู่บ่ค่ะ
ก็ฝากติดตามครับผม ที่นี่มี Wi-Fi ครับมีบริการ เตามีเตามีหยังข้างล่างก็ลงเป็นนางได้ว่าซั่นครับ
ลงไป
ถ้าหน้าเทศกาลถ้าที่ หน้าท่องเที่ยวจริงๆอ่ะเขาจะขายนะครับตรงเนี้ยเขามีไว้ขายครับ
จะเข้าเลยฟรี
ใช่ถ้าเราฟรีครับผม
เป็นยางไปดื่ม
VIP ครับผมนี่ครับ บรรยากาศครับผมแนะนำครับผม ม่อนแจ่มครับผมนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ซ้ำนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามครับผมอันติดตามไปเลยครับกับพี่น้ำตาลกับน้องแคมเบาๆครับผม บายสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีอีกครั้งครับผมตอนเย็นๆครับผม อยู่ที่ ม่อนแจ่มครับผม จังหวัดเชียงใหม่ครับผมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งครับผม โอ้โหเย็นเย็นเยือกเลยครับตอนนี้เดี๋ยวจะเมืองพระอาทิตย์ตกดินครับผม
มันตกหรอบอก
ตกแล้ว แฮมขึ้นรอดเลยวะพลาดไปไหม
โอ้ยยางสาโพด
ตกล่ะเห็นรีบนิดเดียว เอาเห็นยินมา
ไปดูปะ ใช่ไหม
ถ่ายสิคะ
<coughs> ใช่
โอ้โห ถอดแมสแล้ว
มาจะไล่สดครับผมเดี๋ยวให้เก็บบรรยากาศตอน
ถือไว้กล่องถือกัน
เขาไล่สดไปน้ำค่ะ
แรงๆครับผม
อ่ะจับไปน้ำอ่ะจับให้เนี่ย
โอ้
ไล่สดป่ะนั่น
ไอ้อย่างไร
บ่เป็นยังเอาทางนี้ก็ได้ทุกคนเบิ่งนี่ก็ได้นะคะ
โอเคครับผมเก็บบรรยากาศสุดท้ายตอนแรงๆครับผมเก็บบรรยากาศได้ดีไปให้มึงครับผม พระอาทิตย์ตกดินครับผม
ตัวมันเชื่อม ไปบังดวงอาทิตย์เนี่ยโอ้มันจะเพิ่มแสงแสง
ใช้ครีมอะไรครับทำไมหน้าใสจัง
โอ้ยมาสาโพด
หรือเป็นเพราะกล้อง
ไม่ โอ้โหทำไมนะเมื่อกี้ค่ะคุณ
เดี๋ยวผมบรรยากาศผม
เออนี่
ดอกไม้ป่า อันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรนะแฮม นี่ดอกอะไรอ่ะ
ดอกส้มตุย
ปูเลย
ดอกมูลาน บรรยากาศดีครับผมสุดๆเลยครับ
วิธีเขาน้ำเนี่ย
เป็นครั้งแรกที่อามผ้าครั้งแรกครับผม
เจ้าของแตะอันนี้เด้อมันจะย้อนแสงเจ้าของแตะไปหาดวงอาทิตย์เดี๋ยวมันจะบ่ย้อน
โอเคครับผมครับสวัสดีครับ
สูงไปจากห้อง
อยู่มากเลยนะคะอยู่มากเลย
อันเขาเห็นไหน ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปอยู่กับน้ำลายไหลแล้วผมมา